กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ธรรมสวัสดี
สื่อการเรียนการสอนของพระอาจารย์มีอะไรบ้างคะ
สื่อเนี่ยมีเยอะนะ ที่ทำรวบรวมไว้ในเว็บไซต์วัดสวนวางเนี่ยก็จะแยกประเภทไว้เลย สื่อประเภทต่างๆสื่อการเรียนการสอนเนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าเราดู จากเมื่อก่อนพระอาจารย์จำได้ว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีอาจารย์รูปหนึ่ง ท่านสอนเก่งมากเลย ชอล์กเล่มเดียวแล้วกระดาน มาถึงท่านวาด เหมือนกอไก่ แล้วให้เด็กถ่ายเด็กก็จะถ่ายว่าบางคนบอกกอไก่ครับอีกคนบอกไม่ใช่กอไก่ บางคนบอกไอ้อย่างนี้โค้งๆมันเหมือนอะไร เกือกม้า เถียงกันหนึ่งคนอีกคนบอกแม่เหล็ก พระอาจารย์บอกให้ทายยังไงก็ไม่ถูก ทำไมไม่ถูกเพราะว่ายังวาดไม่เสร็จ อาจารย์ก็ต่ออีกไงตอนนี้ต่ออีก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 ท่อนหนึ่ง มันก็หนาขึ้นมาบอกอ๋อแม่เหล็กใช่แล้วเมื่อกี้นี้มันเหมือนเหมือนกอไก่เนี่ย อีกคนบอกไม่ใช่ประตู ไอ้ประตูขอบมันหนา พระอาจารย์บอกพระอาจารย์ก็บอกว่า ไม่ใช่หรอก เธอทายก็ไม่ถูก เพราะอะไร พระอาจารย์ยังวาดไม่เสร็จ ก็มาว่าไอ้ตรงตรงเนี้ย สองข้างไอ้ตรงเนี้ย ใส่เหมือนกับเล็บ คนเริ่มเดาออกแล้ว แล้วก็วาดตรงนี้แล้วก็ใส่นี้ใส่นี้แล้วก็ใส่งวงแล้วหาง อะไรรู้ไหม ช้าง นั่นน่ะ ใช้แค่เพียงแค่ชอล์กเล่มเดียว สอนได้เป็นชั่วโมงเลย นี่คือจุดเริ่มต้น ที่เกิดไอเดียเออ มันมันถ้ามันมีอะไรที่เป็นสิ่งที่ดึงดูดอ่ะ พอหลังจากนั้นพระอาจารย์ก็ตาม พระอาจารย์รูปหนึ่ง อยู่ที่วัดชลประทาน รังสฤษฎิ์ ปากเกร็ดนนทบุรี ชื่อว่าพระอาจารย์สมพงษ์มหาปุญโญ พระอาจารย์องค์นี้เก่งมาก ท่านผลิตสื่อเขาเรียกสื่อการสอน หนังกระดาษ ท่านดังขนาดไหน เอ็น เอส เค ที่ญี่ปุ่นน่ะมาถ่ายทำออกไปเผยแพร่ ไม่ใช่เผยแพร่เฉพาะในในในบ้านเรานะทั่วโลกเป็นสื่อภาพชัดหนังกระดาษ ท่านทำชุดแรกเนี่ย ถามว่าท่านเป็นคนต้นผลิตเลยไหมไม่ใช่ เพราะอาจารย์ของท่านอีกอีกอีกท่านหนึ่งชื่อว่าอาจารย์ถวิลสุญญธาตุ อยู่ที่สวนโมก สมัยที่อาจารย์ถวิลไปจำพรรษาสวนโมกเนี่ย สวนโมกจะมีสื่อการสอนอยู่ ที่หนึ่งซึ่งเวลาคนไปเนี่ยท่านอาจารย์พุทธทาสจะให้เข้าไปที่นั่น เขาเรียกโรงมหรสพทางวิญญาณ ข้างในก็จะมีภาพปริศนาธรรมต่างๆจะมีพระบรรยายใครเข้าไปก็ไปก็จะบรรยายให้ฟังเรื่องเรื่องนี้เรื่องนี้ต่างๆมากมายผมบอกบอกว่า ไอ้ภาพเหล่านี้ถ้ามันเคลื่อนไหวได้เนี่ย แล้วเรามาทำเป็นสื่อเนี่ย เพราะท่านได้ไอเดียจากหนังตะลุง หนังชักหนังตะลุงเนี่ย ท่านก็เลยผลิตสื่อขึ้นมา สื่อชุดแรกก็อิทธิบาทสี่ภาพตำน้ำพริกแล้วก็ภาพโอ่งรั่ว แล้วก็อาจารย์สมพงศ์ก็ เป็นลูกศิษย์ติดตาม แล้วก็ผลิตขึ้นมาเป็นเป็นสื่อหนังกระดาษ อบรมผลิตสื่อการสอน ให้กับพระ พระที่สอนศีลธรรมในโรงเรียนสอนวิชาพุทธศาสนาโรงเรียนเนี่ย ก็จัดโครงการเนี่ยเหมือนอย่างที่พระอาจารย์ฉายให้ดูเนี่ย ก็มีโครงการก็จะมีเขาเรียกทานน้ำใจสู่เยาวชน คือจะมีการเลี้ยงอาหารกลางวันมอบทุนการศึกษา อบรมจริยธรรมแล้วก็มอบสื่อสื่อที่พระอาจารย์ทำนี่แหละที่ให้เธอดูทั้งหมดเนี่ยพระอาจารย์จะทำไปมอบให้โรงเรียนโดยเฉพาะจะเน้น โรงเรียนที่ห่างไกลนี่เป็นอันดับแรกเว็บไซต์พระอาจารย์ชื่อว่า วัดสวนวาง ดอท คอม อันนี้วัดสวนวาง ดอท คอม รวมสื่อ PowerPoint ทั้งหมดที่มีขณะนี้ที่เผยแพร่ออกทางเว็บไซต์ขณะนี้ ที่มีทั้งหมดเนี่ยสามร้อยห้าสิบห้าเรื่องถามว่าเอาไปเผยแพร่ไหนบ้างหนึ่งไปบรรยาย ใช้บรรยายกับเด็ก สองอบรม ผลิตสอนให้เขาทำ เหมือนถ้าเธออยากจะทำมาที่วัดแล้วพระอาจารย์สอนให้แล้วก็ทำ คิดว่าพวกเราคงจะ เข้าใจนะแล้วก็ วันนี้คงได้ประโยชน์พอสมควรนะ แล้วก็ถ้าจะมาผลิตเมื่อไหร่ก็ยินดีนะมาที่วัดพระอาจารย์ยินดีที่จะ สอนแล้วก็ แนะนำให้